เอาละครับแล้วเราก็ยังอยู่ในประวัติของตัวร้ายในเกม Bramble The Mountain King กันเหมือนเดิมนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารวบรวมให้ครบทีเดียวถึงสามตัวไปเลยเพื่อจะได้ให้คุณผู้ชมได้ดูให้เต็มอิ่มกันไปครับโดยตัวต่อไปจะมีอะไรบ้างไปชมกันได้เลยครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ โทรล ในตำนานของโทรลจัดได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทปีศาจที่มีความดุร้ายและอันตรายสูงมากพวกเขาถูกเล่าลือจากนิทานพื้นบ้านของนอร์เวย์ที่กล่าวถึงปีศาจรูปร่างขนาดใหญ่จมูกโตมีเขี้ยวแหลมแต่สติปัญญาโง่เขลาพวกมันจะออกล่าสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิตตามสัญชาตญาณและความต้องการของมันครับเพื่อมาทำเป็นอาหารในแต่ละมื้อโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับพวกโทรลเนี่ยมักจะอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนภูเขาหรือตามถ้ำในป่าและยังชอบลักพาตัวเด็กๆมากินอีกด้วยซึ่งในเกม Bramble The Mountain King เนี่ยพวกโทรลที่ผมกล่าวมาส่วนใหญ่จะมีบทบาทในการตามล่าหาอาหารเพื่อนำไปให้พระราชานิวที่ถูกสาปนะครับได้กินเพื่อประทังชีวิตและทนทุกข์ทรมานไปชั่วนิรันดร์โดยมีโทรลตัวหนึ่งเนี่ยจับลิลิมอร์พี่สาวของโอเล่พระเอกของเกมนี้ไปครับทำให้โอเล่เนี่ยต้องออกผจญภัยเพื่อไปชิงพี่สาวของเขากลับคืนมาโดยสลับเจ้าโทรลที่เราจะได้เห็นกันในเกมนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองประเภทที่ปรากฏนะครับซึ่งก็คือโทรลธรรมดาที่ออกหาอาหารสังเกตว่าพวกมันเนี่ยจะวางกับดักเอาไว้ในป่ามากมายเพื่อจับสิ่งมีชีวิตในป่าอย่างพวกโนมและพวกมนุษย์ที่หลงเข้ามาครับทำให้พวกโนมเนี่ยหวาดกลัวและต้องหลบซ่อนจากพวกมันอยู่ตลอดส่วนอีกหนึ่งประเภทเนี่ยก็คือ butcher ที่จะทำการแล่เนื้อสัตว์ต่างๆเพื่อเตรียมอาหารให้กับพระราชาโดยเราเนี่ยจะได้มีโอกาสฝ่าเข้าไปและเอาตัวรอดมาจากที่แห่งนั้นซึ่งนั่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งที่เราจะได้เห็นจากพวกโทรลครับ ตัวที่สองนะครับคาฮาซาน คาฮาซานเป็นปีศาจในเกม Bramble The Mountain King ซึ่งข้อมูลส่วนอื่นๆนอกเหนือจากเกมเนี่ยแทบจะไม่มีพูดถึงเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเลยขอพูดถึงเรื่องราวในเกมซะส่วนใหญ่กันแล้วกันนะครับโดยคาฮาซานเนี่ยจะอยู่ในช่วงตอนที่โอเล่หลงเข้ามาในสถานที่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยหนองน้ำพร้อมกับไปพบเจอเข้ากับหนังสือพิธีกรรมประหลาดที่สื่อไปถึงซาตานหรือว่าทวยเทพแห่งความตายซึ่งคาฮาซานเนี่ยจะใช้วิธีหลอกล่อให้ผู้หญิงทำพิธีด้วยการฆ่าชีวิตเด็กทารกและสังเวยชีวิตตัวเองไปซึ่งเราเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีศพและวิญญาณจำนวนมากนะครับที่วนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้เนื่องจากว่าคาฮาซานเนี่ยต้องการกลืนกินพลังวิญญาณเพื่อความแข็งแกร่งหรืออาจจะหลอกล่อให้ผู้คนฆ่าตัวตายเพื่อไปรับใช้ซาตานก็ได้หรือไม่นะครับก็ทำเพื่อให้เทพบางตนจุติขึ้นมาแน่นอนว่าในเกมเนี่ยเราจะพบเจอกับผู้หญิงและเด็กทารกที่เธอกำลังอุ้มไปเพื่อสังเวยในพิธีกรรมโดยโอเล่เนี่ยพยายามจะเข้าไปหยุดยั้งนะครับแต่ทว่าคาฮาซานเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขัดขวางเขาซะก่อนทำให้โอเล่เนี่ยต้องต่อสู้เผชิญหน้ากับคาฮาซานจนเขาเนี่ยก็ใช้หินเรืองแสงจัดการได้สำเร็จแต่นั่นเนี่ยก็สายเกินไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยหญิงสาวผู้นั้นก็ได้ทำพิธีกรรมจนเสร็จและก็ฆ่าตัวตายตามเนื้อหาในหนังสือนั้นไป ตัวที่สามนะครับ เพสตา เพสตา มีความหมายว่าโรคระบาด ที่เป็นเรื่องเล่าของนิทานพื้นบ้านของนอร์เวย์มาช้านาน อาจสื่อได้ถึงปีศาจแห่งความตาย ที่มาพร้อมกับกาฬโรคและไข้มรณะ ซึ่งเคยเกิดขึ้นในนอร์เวย์เมื่อปีคศ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ที่ว่ากันว่ามีร่างหญิงประหลาดที่คล้ายกับแม่มดร่างเล็ก ใบหน้าเหี่ยวย่น ผิวเทาซีด ดวงตาสีดำสนิท คอยถือคราดเดินไปมาตามหมู่บ้านต่างๆ พวกเขาลือกันว่าหากเธอผ่านหมู่บ้านแห่งใดก็ตาม เธอจะนำพาโรคระบาดและความตายมาสู่ผู้คนในนั้น จนกลายเป็นที่เลื่องลือในชื่อของเพสตาหรือว่าโรคระบาดนั่นเองครับ โดยสำหรับบทบาทของเพสตาในเกม Bramble The Mountain King นั้น จะบอกเล่าผ่านไดอารี่ของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เขียนถึงคนรักของเธอในหมู่บ้านแห่งนั้นนั่นเอง หลังจากช่วงแห่งการล่าแม่มดได้ซาลง กลายเป็นว่ากลับมีโรคระบาดเกิดขึ้นในหมู่บ้านอย่างไม่ทราบสาเหตุ พร้อมกับมีเสียงเล่าลือว่า พวกเขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งถือคราดเดินผ่านไปผ่านมาในตอนกลางคืน บ้านหลังไหนที่เธอเดินผ่านไป คนในนั้นก็จะป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ ในตอนนั้นนะครับ เธอคิดว่าโรคมรณะนี้เนี่ย คือบทลงโทษอันสมควรต่อบาป ที่ชาวบ้านได้กระทำลงไป แต่เธอก็หวังว่าโรคนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับที่บ้านของเธอ จนสุดท้าย เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน ปรากฏว่าศพของคนตายเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาไล่กัดกินคนอื่น จนติดเชื้อไปเรื่อยๆ เธอที่รอดชีวิตจากการขังตัวเองอยู่ในบ้าน แต่ก็ต้องพลัดพรากจากคนรักของเธอไปด้วย ก่อนที่ในวาระสุดท้ายของชีวิตเธอจะตายลงจากการขาดอาหารในที่สุด โอเล่ที่ได้อ่านไดอารี่นี้ และพยายามฝ่าฟันดงซอมบี้ในหมู่บ้านนี้ไปจนได้ จนเขาเนี่ยได้พบเจอกับเรือที่จะนำพาเขาไปสู่อีกฟากหนึ่งของฝั่ง ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังพายเรือคนเดียวอยู่นั้น เพสตาก็ได้ปรากฏตัว และลากโอเล่เข้าสู่ภวังค์แห่งความมืดมิดทันที เพื่อที่จะกลืนกินเด็กน้อยคนนั้นให้ตายไปตลอดกาล แต่โอเล่เนี่ยก็ใช้หินเรืองแสงต่อสู้กับเพสตาจนหายไปได้ในที่สุดครับ เรียกได้ว่าบอสตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นแล้วหลอนจับใจไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว และนี่ก็เป็น สาม ตัวละครตัวร้ายนะครับจากเกม Bramble The Mountain King ที่ผมได้รวบรวมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ซึ่งหากใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สองนะครับ ก็สามารถกดตามเข้าไปดูกันก่อนได้เลย และเช่นเคยนะครับ หากผมมีการพูดตรงส่วนไหนผิด หรือว่าขาดตกไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ซึ่งถ้าหากใครอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลตรงส่วนไหน ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ เอาละครับ และสำหรับวันนี้ทาง TalelinkStory ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ